สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับโปโลนั่นโปโลนี่นะครับเมื่อนี้ ได้ยินข่าวว่าฝนตกสวนแห้งพี่น้องเบิ้งนะครับโอ้ยสะอ่อนไหลครับน้ำ ปีนี้น่าจะบ่แรงอีกแล้วนะครับช่วงที่ผ่านมาน่ะมันแรงมากนะครับน้ำมันนี่เบิดแล้วนะครับตึกสูบออกไปจนเบิด มาเห็นไผ่ซางหม่นเจ้าของกับสะอ่อนพี่น้องอยากอวดนะพี่น้องอยากอวดอีกแล้วนะครับเบิ้ง เบิ้งไผ่ซางหม่นก่อนนี่นะครับปลูกพฤษภาปี
ปีหกสี่ครับพี่น้องสองปี
แล้วเบิ้งขนาดมันพี่น้องเอ้ยพูดอะ ไผ่ซางหม่นเป็นไผ่ที่ น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคนที่มักไผ่นะครับ เริ่มต้นด้วยการมักไผ่ก่อนนะครับว่าอยู่หัวให้ไปนะเขาจะปลูกไผ่ซางหม่นปลูกไว้เพื่ออย่างนะครับปลูกไว้เพื่อกินนอเป็นรีวิวหรือว่าจะเอาไว้ใส่ไม้ได้วัดเลยพี่น้องไผ่ซางหม่นเนี่ยถือว่าเป็นไผ่ที่กินนอแซ่บนะครับมีมีทรงลำที่งามแล้วก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับ พี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับกอนี่นะครับการออกของมันนี่ การออกของมันนี่บ่บ่บ่อัดแม่เลยนะครับเนาะมันมันมันที่ออกห่างห่างแม่นะครับโดยเฉพาะนี่นะครับสามสามต้นนี้ครับพ่อแม่ลูกนะครับอันนี้คือ แม่อันนี้คือลูกปีนี้ อันนี้ลูกหล่านะครับ ปีนี้ได้สองนอครับพี่น้องสำหรับแม่นี่นะครับสองนอนี่นี่ขนาดน่าจะผ่าศูนย์กลางสามนิ้วน่าจะสามนิ้วนะครับสามนิ้วครึ่งประมาณนั้นนะครับ ปีหน้าน่าจะได้สี่นิ้วครับไผ่กอเนี่ย เบิ้งขนาดลุงชวนยืนอยู่นะครับมันมันน้อยๆนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นไผ่ซางหม่นสวนลุงชวนเนี่ยที่ลุงชวนปลูกไว้นะครับปลูกไว้ปลูกเริ่มต้นเลยคือสามร้อยเอ้ยร้อยสามสิบกอนะครับร้อยสามสิบกอ มาปีนี้พี่น้องเริ่มที่เป็นแบบ โอ้ยยุงกระไรพี่น้องเป็นเริ่มเป็นปลาเริ่มเป็นปลานะครับแต่ว่าลุงชวนบ่มีเวลามาเฮ็ดแต่มันแปลนนะครับ เดี๋ยวเมื่อเปิดสวนพี่น้องท่านใดอยาก มาเที่ยวนะครับหรือว่าเดือนหน้านี่แหละลุงชวนจะได้มา บูรณะขอให้มันเป็นตะเบิง พี่น้องท่านใดอยากมาเบิงงานหรือว่ามาเบิงมาชมไผ่ซางหม่นของลุงชวนไผ่สองปีกว่าเนี่ย ก็ยินดีต้อนรับนะครับที่สวนลุงชวนนะครับที่บ้านห้วยยายจิ๋วตำบลห้วยยายจิ๋วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับว่าเมื่อนี้ลุงชวนมาเห็นไผ่ ทรงลักษณะไผ่ซางหม่นลุงชวนก็เลยอยากมาอธิบายนะครับว่าไผ่ซางหม่นข้อดีของมันคือคือ นะครับนอมันออกมันออกไก่แม่นะครับมันบ่คือไผ่เลี้ยงทั่วไปนะครับนี่คือข้อดีแล้วเบิ่งนอมันนอนี่นอนี่กินแซ่บมากเลยครับแต่ว่าลุงชวนบ่ค่อยกินเพราะหยังเพราะลุงชวนมีไผ่กินนอหลายๆอย่างนะครับ ส่วนไผ่สวนนี้นะครับอันนี้เป็นบงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับนี่ลุงชวนปลูกไว้เอาพันธุ์นะครับลุงชวนบ่ทันได้ถางบ่ทันได้สางมันนะครับก็เลย นอมันก็ออกหลายอยู่นะครับฮอดที่ได้ตอนเบือกอันต้นนี้นี่กับบงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับเพื่อปลูก ปลูกไว้เพื่อที่ได้กินนอหรือว่าให้พี่น้องได้ได้ได้มาเรียนรู้ว่าบงหวานเพชรน้ำผึ้งน้องไม้กินดิบได้เนี่ยมันกินได้บ่พี่น้องอาจจะเบิ่งในคลิปเห็นคลิปอยู่ใส่หักบ่เคยซิมนะครับถ้ามาสวนลุงชวนลุงชวนให้ซิมนะครับพี่น้องอันนี้เป็นกิมซุ่งนะครับ กิมซุ่งนี่ถ้าจะปลูกกินนอเนี่ยปลูกกิมซุ่งนะครับ กอเดียวกินบ่หวานบ่ไหวพี่น้องหัวสับแห้งสับแห้งออกครับพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งทั้งใหญ่ทั้งดกนะครับไผ่กิมซุ่งไผ่แนวนี้นี่ผู้ใดปลูกไว้นี่เลี้ยวนะครับ กินเหลือเมื่อหอพี่น้องมาได้ฝากพร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้การปลูกไผ่ของลุงชวนที่สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยแห่งนี้นะครับ ที่ที่เป็น ลุงชวนมีความฝันว่าที่เฮ็ดให้เป็นสวน ในฝันหลาย ๆ คนที่อยากจะมาเบิ่งงานนะครับลุงชวนตั้งใจแบบนั้น แต่ว่าการเป็นไปได้ส่ำใดก็อยู่ที่ความพยายามของแต่ละบุคคลนะครับ หรือว่าที่ความชอบ เพราะฉะนั้นการเฮ็ดสวนผสมผสานหรือว่าพืชเศรษฐกิจพืชกระแสพืชยั่งยืนต่างๆก็แล้วแต่ผู้ใดจะพิจารณาว่าที่เจ้าของมันเหมาะสมแบบใดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงชวนอวดไผ่บะเล็กๆน้อยๆเท่านี้แหละนะครับส่วนลุงชวนแค่เกาะอันนี้มันเป็นเกาะนะครับก็ได้อวดพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อ้อยยักษ์เขียว เอฟ ซี ไผ่ซางหม่นที่กดติดตามให้พี่น้องลุงชวนได้มียอดไลค์ยอดวิวหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับสวัสดีครับ